กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับอาช่วงแรงๆครับของวันที่สิบนะครับ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับถือว่าเดินทางเข้ามาใกล้โค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับมื้อนี้เป็นวันที่สิบแล้วนะครับ อาครับ มื้อนี้นะครับทางแอดวิไลครับมีตัวเลขแนวทางครับมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่คือเก่าคือเดิมนะครับ เป็นแนวทางครับของพ่อตีเด้อครับอามื้อนี้เสี่ยวมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน ประจำงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อาพ่อตีนะครับก็เคย นะครับมาลงทางช่องเฮานะครับ อ่าหลายงวดแล้วนะครับ ก็ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับอ่ามีเขามีรู้เป็นธรรมดานะครับ อ่าครับตอนนี้นะครับตอนนี้ทางแอดวิไลก็ได้มาบ้านสวนแล้วก็มาเบิงหน้างาน ครับ อ่า อ่านำ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับมาเบิงนะครับหน้างาน แล้วก็อาการ อาบ่สบายของทางแอดวิไลก็ยังบ่ดีขึ้นเด้อครับแต่ว่าก็อยากพูดอยากจาอยากเอาแนวทางมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ อ่าตอนนี้ก็ นี่นะครับมาลอกคลองอีกนะครับเพราะว่าเมื่อ หน้าฝนปีที่แล้วมานะครับคันแท้ขาดนะครับ เอฟ ซี เป็นละหุยกันเลย ก็เลยได้เสียเงินอีกนะครับ เอฟ ซี มาลอกอ่าคลองน้ำให้น้ำไหลสะดวกอีกนะครับ อาจังใดกะ สุ่มเสียงอาจสิบ่ชัดเจนนะครับก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ เอฟ ซี นะครับอ่าเข้ามาติดตามแนวทางของพ่อตีกันงวดประจำวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์ครับว่าพ่อตีสิได้ตัวใดมาฝากมาต้อนกันนะครับ ครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งมาชมครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางแอดวิไลแน่นะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ให้ส่องน้อยๆได้มีที่ยืนน้ำเพลินนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อตี เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับกะ ถือว่านะครับกะลั่นตีได้อีกสำนักหนึ่งคือกันนะครับแต่ว่าแนวทางกะมีเขามีหลุดเป็นธรรมดาครับงวดนี้ พ่อตีนะครับว่ามั่นใจเกินร้อยนะครับงวดประจำวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่นะครับมั่นใจเด้อแอดวีไลเอ้ยเอาไปฝากไปตอน เอฟ ซี แน่นะครับ ก็ได้เอามาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน อ่ะ อาการนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เมียหอบแล้วครับตอนนี้เว้านำ เอฟ ซี ซ้ำนี่ก็ เริ่มอาการมีหอบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน นะครับถ่ายทำกันอยู่บ้านสวนนะครับบรรยากาศนี่ครับ ยาง เริ่มใบกรอบใบโลนนะครับล่มเดี๋ยวนี้ก็ล่มนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ รักษาสุขภาพแน่เด้อครับเดี๋ยวเป็นคือแอดวีไลนะครับบ่สบาย รักษาสุขภาพนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ดูแลลูกหลานเฮานะครับ อ่า ขนาดแอดวิไลกับว่าเป็นผู้หนึ่งนะครับกินน้ำอุ่นนะครับช่วงนี้แอดวิไลนะครับกินน้ำอุ่น อ่ามีอาการปากฟาวนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับ อ่ามีอาการปากฟาว กินข้าวกินอาหารบ่รู้รสรู้ชาตินะครับ ไปหาหมอมาแล้วนะครับหมอว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ นะครับบ่ได้เป็นโควิดดอก <laughs> หมอว่านะครับเออเป็นไข้หวัดใหญ่ นะครับเอ่อจังใดก็ ธรรมดานะครับเลี้ยงเก็บเลี้ยงเป็นนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ เอาครับตอนนี้ทางแอดวิไลสิตั้งกล้อง แล้วก็จะเขียนตัวเลขแนวทางครับของพ่อตีให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน ครับ อ่าเฮ็ดจังใดสถานที่เฮามันบ่อำนวยตอนนี้ นะครับทางแอดวิไลมาบ้านสวน ครับมาถ่ายทำกันอยู่ อ่าตามท้องไร่ท้องนานะครับ อ่าครับเดี๋ยว ทางแอดวิไล นะครับเขียนตัวเลขแนวทางให้แป๊บหนึ่งเด้อครับคุณพ่อคุณแม่เอาเบิ่งภาพบรรยากาศไปซะก่อน นะครับเขียนให้ ตัวเลขแนวทางให้แป๊บเดียว นะครับแนวทางตัวเลขของพ่อตีนะครับ หาเบิ่งภาพบรรยากาศ บ้านสวนป่ายางกำลังผลิใบนะครับ ก็ถือว่าเข้าโค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับถือว่าก็เท่ากับโค้งสุดท้ายนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อ่ะให้จับตาสำนักใดที่เฮามักที่เฮาชอบ ที่ทางแอดวิไลได้ปล่อยคลิปไปนะครับก็ให้จับตา ไว้นะครับเดี๋ยวเขียนแป๊บเดียวเด้อครับขอเวลา นั่งเขียนอยู่เทิงคันแท่หน้าเลยนะครับเอาบรรยากาศ สดๆท้องไร่ท้องนา มาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน นะครับเปลี่ยนบรรยากาศ นะครับการทำคลิปแอดวิไลสิมักนำบรรยากาศนะครับ น้ำเขื่อนน้ำแน่น้ำภูเขาน้ำทองไห้ทองหน้าแบบนี้แหละครับ เอฟ ซี อ่าบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเฮา เฮาบ่ต้องไปสร้างภาพนี้ยังมากมายนะครับแอดวิไลสิเป็นคนแบบนี้ มักท้องไร่ท้องนา นะครับ อ่าเพื่อว่า เอฟ ซี ที่ไปทำมาหากินอยู่ต่างถิ่น อ่าคิดฮอดบ้านฮอดซองเฮาก็สิได้ภาพ อ่าบรรยากาศท้องไร่ท้องนาได้เบิ่งกันไปนำ นะครับ เพื่อเพิ่นมักอ่าเมืองคอนกรีตเมืองตึกเมือง สูงสูงพบตลดแต่ล่านะครับ เฮากับเบิ่งเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนาไปนำเอา อ่าเสียงชัดเจนบ่ชัดเจนก็ขออภัยเด้อครับลมนะครับ เอฟ ซี ลมแห้ง อ่าเดี๋ยวใกล้สิแล้วแล้วนะครับ อ่าแนวทางของพ่อตี เป็นบนล่างคือเก่าคือเดิมเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ เป็นบนล่างนะครับ เว้าไปเว้ามาเสียงทางแอดวิไลก็สิบ่มีแล้วนะครับ นะครับ แนวทางบนล่างนะครับ วิ่งงวดนี้นะครับพ่อตี๋ได้เจ็ดกับสามนะครับ เอฟ ซี งวดประจำวันที่สิบหก วิ่งได้เจ็ดกับสาม นะ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มักบอนะครับ วิ่งไปที่เจ็ดกับสาม เดี๋ยวแอดวิไลสีวงกลมให้พร้อมนะครับสำหรับตัวเด่นของคนเลขวิ่งเลขวิ่งนะครับพ่อตี๋วิ่งเจ็ดกับสาม อ่าพ่อตี๋เด่นไปที่สามนะครับเจ็ดเป็นตัวรองนะครับ เด่นไปที่สามนะครับ อ่าแนวทางชุดจับคู่นะครับมี คู่แรกนะครับ สามศูนย์ สามแปด อ่ะ เอฟ ซี ปัจจุบันเสียงอย่างน้อยแอดไปไล่เครื่องๆข้างๆนะเสียงรถแมคโครทำงานนะครับ เอฟ ซี สามเจ็ด คู่ที่สามนะครับคือสามเจ็ด คู่ที่สี่ เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง อ่ะ มีทั้งเบิดหกคู่นะครับ เอฟ ซี มีทั้งเบิดหกคู่ แล้วพ่อตี๋เด่น สามศูนย์คู่เดียวนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่สามศูนย์คู่เดียว แล้วพ่อตี๋บอกว่า ให้กลับด้วยนะครับ ให้กลับนำนะครับเพราะว่าคู่เดียวเด่นคู่เดียวนะครับ กลับด้วยนะครับอ่าเตรียมแคปหน้าจอเด้อคุณพ่อคุณแม่ ทางแอดวิไลเขียนแล้วแล้ว เว้าหลายเสียงเริ่มสิบ่มีแล้วนะครับ เตรียมแคปหน้าจอนะครับ เอาแคปหน้าจอกันอยู่กลางท้องไร่ท้องนาเลยนะครับ เอาบรรยากาศแบบท้องไร่ท้องนาแบบลูกทุ่งกันเลย อ่าเตรียมแคปหน้าจอนะครับอ่า ชัดเจนเนาะครับเนาะ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ ตัวเลขแนวทาง แอดวิไลกับว่ามันเว้าแห้งอยู่แต่พี่น้อง เอฟ ซี สิได้ยินบ่นะครับอ่า พ่อตี๋นะครับสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันวิ่งเจ็ดกับสาม พ่อตี๋เด่นไปที่สามนะครับแนวทางชุดจับคู่ครับมี สามศูนย์ สามแปด สามเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองพ่อตีเด่นสามศูนย์เม็ดเดียวนะครับแล้วก็พ่อตีบอกว่ากลับด้วยนะครับให้กลับน้ำเด้อครับตัวเลขแนวทาง หรือว่า เอฟ ซี มักคู่ใดอ่า มักคู่ที่พ่อตีบ่เน้นก็บ่เป็นหยังนะครับสามารถจับได้เพราะว่าแนวทางมีแค่หกชุดนะครับมีหกชุดแค่นั้นนะครับสามศูนย์ สามแปด สามเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับแนวทางเป็นบนล่างเด้อครับ อาสุดท้ายนี้ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่ฝากกดไลค์กดแชร์ที่เป็นกำลังแรงใจ ถึงแม้ แอดวิไลบ่สบายกะ หาแนวทางตัวเลขมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันอายุดีมีแห้งครับสุกๆมันๆกับแนวทางตัวเลขของพ่อตีเด้อครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ